สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องกะมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอันนี้เพิ่นบอกว่ายายไพศรีเอ้ยว่าซั่นบ่เห็นชุดตัดแนวทางของอาจารย์ประเสริฐเอามาลงให้ใหม่ในเด้อเอามาลงให้ใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะกานี่เนี่ยชุดตัดของอาจารย์ ประเสริฐเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าอันรัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกว่ามีเก้าแน่นอนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกว่า93กับมี552ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ชุดตัดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เลขออกสูงครับว่าซั่นอาจารย์ประเสริฐละวาเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเสียงเปลี่ยนแน่เนาะจ้าพี่น้องเมื่อวานก็บ่เป็นหยัง เมื่อคืน นอนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเป็นหวัดค่ะเสียงอยากแหบๆแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เสียงแหบๆแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าดับหลักร้อยเสียตังค์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าดับ6เนาะค่ะเนาะดับ6หลักร้อยแนวทางของ แอดหมูปลาเนาะจ้ะเพิ่นได้บอกว่าดับเสียดายตังค์ข้างเทิงเนาะจ้ะเฉพาะ2ตัวตรงเท่านั้นเฉพาะตรงเนาะจ้ะตัวกลับบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า50 20 48 27 46 69 96 94และ81อันนี้นี่คือแนวทางดับบนตรงเนาะจ้ะตัวกลับบ่เกี่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะคันตัวกลับเพิ่นก็กลับให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขเจาะเพิ่นว่า13 17 18 19 43 47 48 49ถ้าเป็น3ตัวก็3 314 317 714และ743ว่าซั่นวิ่งรูด1กับ4เน้นๆว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโชคเงินล้านว่าซั่น 16 ตุลาว่าซั่น แล่นข้างเทิงพี่น้องแล่น 5 เนาะจ้ะ 518 กับ 528 ข้างล่างก็ 5 คือกันเนาะจ้ะ 2575 และ 85 โชคเงินล้านว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ สองตัวบนว่า เอ้ย สามตัวเทิงเพิ่น 256 ว่าซั่น 265 นี่เลขธูปยายไพรสีจุดได้เลยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนลองจุดเลขลาวเบิ่งได้ 0 ได้ 101 ว่าซั่นพี่น้อง บาดที่นี่ 562 526 เพิ่นไปกลับหกเทื่อเนาะพี่น้อง สองตัวเพิ่นก็มาเฮ็ด 25 52 26 62 65 56 ว่าซั่น จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ เลขธูปยายไพรสีกับตัวนี้ล่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดลองเบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแต้มดับ บนล่าง แต้มดับทุกหลักข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางของแอดกุ้งเนาะจ้า 764 อันนี้คือแนวทางแต้มดับทุกหน่วยบนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอด 19 เนาะจ้า แอด 19 16 ตุลา 65 ว่าซั่นเนาะจ้า 973 913 ว่าซั่น สองตัวเพิ่น 73 93 และ 13 อันนี้แนวทางของแอด 19 แบบนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของอาจารย์กรมเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง 3 ว่าซั่น ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 33 ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เลขเบิ้ลมาแฮง เลขลาวก็เบิ้ลเนาะเมื่อคืนเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 37 35 38 และ 39 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์กรมเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขหลงทางมาบ่ฮอดกองสลากพี่น้อง ติดน้ำเนาะจ้าพี่น้องจ้า น้ำท่วมเบิดเลยมาบ่ฮอดกองสลาก ดับ 1 ล่างว่าซั่น จากแนวทางของแอดนาคิโนเนาะจ้ะ งวดก่อนดับ 6 ผ่านเด้อว่าซั่น เพราะว่าดับ 6 ล่างเนาะจ้ะ 6 อยู่เทิงเนาะ งวดนี้ดับ 1 ล่างเพิ่นมาบ่ฮอดกองสลาก ติดน้ำท่วมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า จากแนวทางของแอดนาคิโนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปเด่นบนว่าซั่นของอาจารย์หนุ่มสกลเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น 5 กับ 4 เนาะจ้ะ สามตัวเพิ่นก็บอกว่า 951 051 941 041 957 947 057 857 และ 751 ว่าซั่น คันอ่านผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแนวทางของหนุ่มสกลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างของแอดเวียงพิงเนาะค่ะ 10 หน่วยล่างเพิ่นบอกว่า 1 2 6 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น อันนี้คือแนวทาง 10 หน่วยล่างของแอดเวียงพิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับทุกหลักข้างเทิงของแอดสายลมเหนือเนาะค่ะ ดับ 6 ทุกหลักว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ถ้าเด่นให้เลือกเด่นไปไว้เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าถ้าเพิ่นชนเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า6สิบ่ยั่งบ่พี่น้องเมื่อวานงวดที่แล้ว6มา2ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ669ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า6สิบ่ยั่งหรือว่า6สิลงล่างพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดโชลิก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเว้าขาดๆหายๆเนาะพี่น้องเจ็บคอแน่น้อยนึงเนาะจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเพิ่นบอกว่า856 89 849 958ว่าซั่น2ตัวเพิ่น69 6 86และ78เนาะจ้าพี่น้องถืองวดเนาะจ้าพี่น้องจ้า 16/10/65 เนาะจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นกับบ่มีชื่อเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าบนล่างมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะบนล่างเพิ่นบอกว่า2แถวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นมาบนมาล่างเลยเนาะจ้า6 69แล้วก็50เนาะจ้างวดนี้เพิ่นมี4 5 6 8 9 0ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าลองเอาไปจับเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่รู้จักชื่ออาจารย์เนาะจ้าเพิ่นได้ถามว่าห้ามว่าแบบนี้เนาะพี่น้องลองเอาไปจับลองเบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของตีเล็กเนาะจ้ะงวดนี้ตีเล็กเราบอกว่าวิ่งบน 16/10/65 วิ่งบนตัวเดียวคือ7งวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง6 6มา2ตัวของเทิงเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้วิ่ง7บนเนาะสั้น7ยังค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดเขามาคุยกันแน่เนาะจ้ะ ว่าสิไลฟ์สดมื้อใดก็เจ้าก็เปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะไลฟ์บ่ได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากจะออกข้างเทิงเนาะพี่น้องงวดที่แล้วก็มา69ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า56 58 16และ18ว่าซั่นจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ก็สิติดไว้อยู่บอก FC ว่าสิติดไว้อยู่เนาะจ้า65 56งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิดื้อเลขดับเจ้าของจ้าพี่น้องจ้างวดนี้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่า งวดที่แล้วให้ เพิ่นบอกว่าจังซี่ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ มาบนล่างว่าซั่นงวดนี้ให้78ว่าซั่นเนาะจ้ามาบนล่าง56ต้องงวดใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางงวดนี้เพิ่นให้87บนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตว่าซั่นเด่นล่างแอดอาร์ตพี่น้องค่ะมาเบิ่งเนาะงวดที่แล้วเด่นล่าง4กับ0มาหา0เนาะจ้างวดนี้3กับ7ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า3กับ7มาเบิ่งว่าเพิ่นจับให้แนวใดพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะเด่น3กับเด่น7ว่าซั่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จากแนวทางเด่นล่างแอดอาร์ตเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดปึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นบนเจ้าสัวงวดที่แล้วเพิ่นหลุดยายไพศรีก็เลยบ่เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะจ้างวดนี้เด่นบนเจ้าสัวเพิ่นบอกว่า 6245 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางเด่นบนเจ้าสัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นล่างก็ลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมเนาะจ้ะเด่น572 572มาบาอ่านแตะตัวเน้นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ72 75 72 25 43 3ตัวเพิ่น725 027 743 065 543และ025เนาะค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของแอดสมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะแอดอาร์ตอีกสูตรหนึ่งสูตร2ตัวท้ายคือสูตรลางอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วสูตรลางเพิ่นให้มาแนวนี้เนาะพี่น้อง50 51 54 59มา50เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า16 ตุลาแอดอาร์เราบอกว่า01 03 06และ09ถ้าแม่นให้เด่นก็คือเด่น09เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเก่ามาหลายแห้งข้างล่างงวดนี้เนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเพิ่นให้ตรงๆแบบนี้ก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลย01 03 06และ09อันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตคือกันเนาะจ้ะชุดน้ำใจ2ตัว3ตัวบนตรงว่าสั้นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วมาโตดเนาะจ้า966ว่าสั้น งวดนี้เพิ่นบอกว่า285ตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้ะ396นี่เป็นตัวรองอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด19คือกันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า793 193 93 73และ13จากตัวเขียนก็มาเป็นตัวเพิ่นเฮ็ดแบบนี้มาเนาะจ้ะอันนี้แนวทางของแอด19คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขล็อกเงินล้านว่าซั่นจ้าบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบนอย่างเดียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเด่น5กับ8เนาะจ้ะมี15 35 85 18 38และ58เลขล็อกเงินล้านว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าปัก เด่นบนบ่ปักหลักแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะจากงวดที่แล้วมาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ9หลักหน่วยว่าซั่นมาเบิ่งจ้างวดนี้เด่นบนบ่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์แล้วว่า679ว่าซั่นพี่น้องมักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเด่นบนไม่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของเพิ่นบอกว่าเกษตรหน้ายาเนาะจ้ะแบ่งปันเลขวิ่งเงินล้านพร้อมสูตรบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วให้6กับ7ว่าซั่นมา6เนาะพี่น้องงวดนี้5กับ4ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางเกษตรหน้ายาเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ว่าจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า